สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามตีวารีครับ
ครูเพ็งชาติ พรหมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในหัวข้อ สองจุดสี่ นะครับเป็นหัวข้อใหญ่คือการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หัวข้อย่อยก็คือ สองจุดสี่จุดหนึ่ง ครับมาดูหัวข้อ สองจุดสี่จุดหนึ่ง การเกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับเราจะเรียนรู้ กิจกรรมนี้ผ่านกิจกรรม สองจุดห้า ครับก็คือ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำนะครับและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ จุดประสงค์ของกิจกรรมครับ สังเกตการเบนของเข็มกัลวานอมิเตอร์ถ้าไม่มีกัลวานอมิเตอร์อย่างเช่นวันนี้ก็คือเราใช้เป็นลักษณะเป็น ไมโครแอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์นะครับแทนที่กันได้นะครับ ไม่ยึดติด เพื่ออธิบายการเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในลวดตัวนำครับนะ ดังนั้นแล้ว อุปกรณ์ที่ร่วมแสดงนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ร่วมแสดงอันนี้คือก็จะมีขดลวดทองแดงอาบน้ำยานะครับหนึ่งขดนะ แต่อันนี้คือเราเตรียมมาสองขดเพื่อเปรียบเทียบนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องนะฮะที่เราใช้ก็คือแทนกัลวาโนมิเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นไมโครแอมมิเตอร์กับไมโครโวลต์มิเตอร์นะครับนะไมโครแอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์นะครับ มีแท่งแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีสายไฟที่ใช้ในการต่อเชื่อมนะครับ ชุดอุปกรณ์ก็คือตามนี้ครับ ทีนี้เมื่อ เราทำการทดลองนะครับ ลองดูว่าผลที่เกิดขึ้นจาก วี ที อาร์ นี้เป็นอย่างไรครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ตัวแสดงก็จะมีขดลวดนะครับขดลวดพันไว้อย่างชุดนี้ก็คือสองร้อยรอบนะครับก็มีด้านสองด้านนี้ออกมาเดี๋ยวเราจะ ต่อเข้าไปกับตัวกัลวานอมิเตอร์นะครับ ส่วนขดที่ต่ออยู่แล้วนี่คือหนึ่งร้อยรอบนะครับหนึ่งร้อยรอบนะครับ ต่ออยู่กับตัวกาลวานมิเตอร์ก็คือมีสายต่อนะครับ อันนี้คือกัลวาโนมิเตอร์นะครับและนี่คือ แม่เหล็ก ในกิจกรรมนี้ก็คือเราจะเคลื่อน เราจะเคลื่อนแท่งแม่เหล็กนะครับผ่านตัวขดลวดหรือจะเคลื่อนขดลวดผ่านแท่งแม่เหล็กก็ได้นะครับแล้วสังเกตดูว่าการเบนของเข็มเป็นอย่างไรนะครับสำหรับร้อยรอบและสองร้อยรอบมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อลองดูนะครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยรอบนะครับ จะเห็นว่าขณะที่เคลื่อนที่เข้านะครับ ไปด้านหนึ่งพอออกอีกด้านหนึ่ง เข้านะครับด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่งนะครับทีนี้เราก็สังเกตดูว่า ถ้าเปลี่ยนจากขดลวด หนึ่งร้อยรอบนะครับมาเป็น สองร้อยรอบ จะมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ นะฮะ จะเห็นชัดนะครับว่าการเบนของเข็มมากขึ้นนะฮะ ขาเข้านะครับขาออกนะครับ ขาเข้านะครับขาออกนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัว อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำหรือกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำทั้งสองปริมาณนี้ ขึ้นอยู่กับจำนวนขดลวดนะครับกับทิศทางการเคลื่อนที่ของแท่งแม่เหล็กที่ผ่านตัวขดลวดและนี่คือหลักการทำงานของขดลวดที่ผลิต อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำกับกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำครับ เรามาดูหลักการของการเกิดของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำกับกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำต่อนะครับก็คือในตัวรายละเอียดนะครับจากกิจกรรม สองจุดห้า ที่เป็น อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำแล้วก็กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะก็คือการเคลื่อนที่ของแท่งแม่เหล็ก เข้าหาหรือออกจากขดลวดจะเข้าหาหรือออกก็ได้นะครับ หรือ การเคลื่อนที่ของขดลวดเข้าหา หรือออกจากแท่งแม่เหล็กหมายว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
แสดงว่าเกิดได้ทั้งกรณีแม่เหล็กเข้าเข้าขดลวดแล้วก็ขดลวด
ทั้งสองกรณีนะฮะ ออกก็ได้หรือเอาขดลวดเคลื่อนที่ก็ได้นะฮะโดยแท่งแม่เหล็กอยู่เฉยๆนะครับก็ได้นะครับ
เคลื่อนที่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ทั้งสี่ เหตุการณ์นี้ครับมีผลให้สนามแม่เหล็กที่ผ่านขดลวด มีการเปลี่ยนแปลง นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับถ้าเราเปรียบเทียบ ตัวขดลวดเนี่ยเป็นทรงกระบอก นักเรียนลองจินตนาการอยู่นะครับ การเอาขั้วเหนือ ของแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่เข้ามานะครับ เคลื่อนที่เข้ามา ให้นักเรียนจินตนาการเหมือนไฟฉายครับเราเปิดไฟฉายนะครับและนี่สมมติว่าเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ลองจินตนาการหรือลองทำทำการทดลองดูก็ได้ที่บ้านนะครับว่าเวลาเราเคลื่อนไฟฉายเข้าไปหาท่อ พี วี ซี ใกล้ๆแล้วเนี่ยจากไกลๆเข้าสู่ใกล้ๆเนี่ยแสงที่ผ่านท่อ พี วี ซี ไปยังไงนะครับ และอันนั้นคือจะเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบคล้ายๆกับตัวสนามแม่เหล็กนะฮะที่พุ่งผ่านตัวขดลวดนะครับจินตนาการไปอย่างนั้นนะครับเนี่ย ก็คือพอเคลื่อนที่เข้าไปก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของนะฮะ ซึ่งจะทำให้เกิดความต่างศักย์ ระหว่างปลายทั้งสองของขดลวดนะครับ ความต่างศักย์ดังกล่าวนี้เรียกว่า อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำก็คือ Induced Electromotive Force นะครับหรือ Induced อี เอ็ม เอฟ นั่นเองชื่อมันนะครับชื่อย่อๆนะครับ การกระทำสี่ประการนี้นะฮะไม่ว่าจะเอา ขดลวดเข้าหาแท่งแม่เหล็กหรือแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่เข้าหาขดลวดก็ตามนะฮะหรือออกก็ออกก็ตามนะฮะก็แล้วแต่นะครับ จึงเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำคือเมื่อกี้มันเกิดเป็นความต่างศักย์แล้วเพราะฉะนั้นถ้าความต่างศักย์นั้นไปต่อครบวงจรก็คือจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำโดยกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นจากวิธีนี้ เราเรียกชื่อนะครับว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับก็คือ induced current <coughs> นะครับ กระบวนการกระบวนการที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในลักษณะนี้นะครับคือเหนี่ยวนำแบบนี้เราเรียกการเหนี่ยวนำ แม่เหล็กไฟฟ้าชื่อเต็มๆนะครับ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ electromagnetic induced induction นะครับ induction พระเอกที่ค้นพบเรื่องนี้คือไมเคิลฟาราเดย์ครับ นะเป็น ผู้ที่ค้นพบเรื่องราวทั้งหมดนี้นะฮะ ทีนี้สิ่งที่ต่อยอดมาก็คือถ้าเรา ต่อยอดการเหนี่ยวนำตัวนี้ครับ ว่าไอ้ตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำสมมติเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงเพราะว่าถ้าไม่พูดผ่านสมการมันขาดอรรถรสนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็
ซึ่งเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมให้เราให้นะครับ
เนื้อหาจะเพิ่มเติมขึ้นมาแต่รับรู้ไว้นะสำหรับพื้นฐานเราไม่ได้ต้องการให้นักเรียนได้มาสนใจกับสมการนักแต่ว่า
ครับ
ถ้าเรามา ต่อยอดเป็นความรู้เพิ่มเติมนิดนึงที่ต่อจากพื้นฐานนี้นะครับก็คือที่จบไปตรงนี้ก็คือว่า ข้อความทั้งหมดนี้ถ้าเราเขียนเป็น อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำก็คือ epsilon ตัวนี้ครับ จะมีค่าเท่ากับลบเดลต้าฟลักซ์ส่วนเดลต้า t นะครับ หน่วยเป็นเวเบอร์ต่อวินาทีนะครับอันนี้คือโวลต์ก็เป็นหน่วยของความต่างศักย์หรือหน่วยของตัว อี เอ็ม เอฟ นะครับ บอกว่ามันมีค่าขึ้นอยู่กับอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กเทียบกับเวลา เพราะฉะนั้นถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงมากตัว epsilon ตัวนี้ก็มากครับ อันนี้คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองเครื่องหมายลบตัวนี้ครับ บอกว่าไอ้ตัว อี เอ็ม เอฟ ตัวนี้ที่เกิดขึ้นหรือ induced อี เอ็ม เอฟ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลง นะครับ ต้านการเปลี่ยนแปลงมันถึงมีทิศตรงข้าม ถ้าเราไปดูรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้คือสามารถอธิบายด้วยสมการสั้นๆอันนี้ครับ อันนี้คือภาษาของคณิตศาสตร์ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำครับ